ที่เรามาครับ
สวัสดีครับ อันนี้ ซี เจ ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับบริษัทซี เจ ครับวันนี้เรามารับผู้สูงอายุด้วยนะครับอายุหกสิบปี อ่า ตอนนี้ก็ผู้สูงอายุค่อนข้างจะสนใจกับผมเยอะมากเลยเนี่ยคุณป้าน่าจะสนใจแล้วอีกหนึ่งท่าน
โอ้ก็คือตอนนี้อายุหกสิบ
ครับทำงาน
ปีสามารถร่วมงานได้ด้วยเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับทำงานใกล้บ้านได้เลยนะครับสมมติว่า
ก็คืออันนี้เปิดโครงการนี้เฉพาะสาขาใหญ่หรือว่าทั่วประเทศเลยครับหกหกสิบปี
ทั่วประเทศครับตอนนี้เรารับสาขาที่มีร้านกาแฟบาวเนี่ยบาวคาเฟ่เนี่ยเรารับหมดเลย
โอ
หนึ่งพันประมาณหนึ่งพันสาขาเนี่ยเรารับหมดเลยครับอ่าสาขาละหนึ่งคน
้ สาขาละหนึ่งคนอืม
ใช่สมมุติว่าคุณป้าหรือคุณลุงเนี่ยบ้านห่างจากซีเจหนึ่งกิโลเนี่ยครับเราสามารถ ติดต่อมาคุยกับผมก่อนว่าสาขาเนี้ยว่างไหม สาขาตาว่างไหมถ้าตาว่างเดี๋ยวเราจะมีการนัดสัมภาษณ์แล้วก็เริ่มงานกับเราได้เลย
โอ้โห ดีมากๆเลยครับนี่ครับ ซี เจ ปีนี้หกอายุ หกสิบ มาร่วมงานกันได้ด้วยนะครับผม นี่
ฝากด้วยนะครับอายุหกสิบครับ
นี่นะครับผม สแกนเข้าไปพูดคุยเรื่องสมัครงานกันได้เลยนะครับเพื่อนๆ
ถ้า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 สแกนมาเบอร์นี้ได้เลยเดี๋ยวผมจัดการให้